ฮะ
ที่ชอบ
อุ้ย อันนี้ทางวันนี้ทางแบรนด์ก็เป็นคนส่งมาให้เลือกเลยอยากใส่ชุดไหนผมก็ชอบชุดนี้ผมเป็นคนชอบแบบสีสันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยแบบเลือกชุดนี้เลย
เออ เออ
ให้เข้ากับคอนเซ็ปต์รักโลกด้วยเนาะ
เออ
ใช่เข้ากับคอนเซ็ปต์มากใช่เข้ามากเนี่ยสวยไหมครับ
สวยเออก็เลยถามเลยว่าทำไมเออชุดนี้มายังไง
สวย เออ create อะไรยังไงเออจ๋าหรือใครเป็นคนแบบ
เป็นแบบเหมือนเป็นนกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออมันเป็นยังไง
ใช่มันเป็นแบบคือธีมเป็นธีมแบบรักโลกรักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราสามารถกลมกลืนไปกับอะไรก็ได้
นี่คือพรางตัวได้เลยเนาะ
แต่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบเรื่องสีสันเรื่องเสื้อผ้าอยู่แล้ว
ใช่ผมเป็นคนชอบสีสันจัดๆอยู่แล้วตั้งแต่เดิมใช่ครับ
เออ พอได้แฟชั่นมาแบบนี้ถูกใจเลยไหมโนย
โอ้ยถูกใจมากเลยครับ
อุ้ย
ตกใจอ่ะ
เอออ่ะไม่เป็นไรลูกเอาต่อ
อ่ะ
โนวิพัฒน์จะมี
เลยครับ
ชัดฟิวไปแล้วหนึ่ง
ครับ
ตกใจ
อ่ะมาต่อเลยค่ะ
อ่ะโนวิพัฒน์จะมี fan meet แล้ว
มีการ
อุ้ยใช่แล้วครับผมอีก สองเดือนสองเดือนไหมสองเดือนครับผมว่าเดือนที่ห้าเอาว่าเดือนที่5พฤษภาคมนี้ก็จะเป็น fan meet เดี่ยวของโนอึลครั้งแรกเป็นโนอึล The First Fan Meeting นะครับผม in Bangkok ก็ ครับผมเป็นเหมือนเดือนคล้ายวันเกิดของผมผมก็อยากจะจัด fan meeting นี้ขึ้นเพื่อแบบขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็อยากจะเจอกับแฟนคลับทุกๆคนครับ
เตรียมการไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
เต็มอย่างความพร้อมอะไร
โอ้ก็ตอนนี้เตรียมเพลงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมไปเยอะแล้วแล้วก็วงประจำด้อม
อ๋อเห็นมีวงเป็น
อ๋อมีวงแล้วมี
จ้าใช่
น้องหมี
วงเป็นของตัวเองแล้ว
ที่ออกมาตอนนี้ก็โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
รู้สึกชอบไหมคะกับวงอันนี้เป็นรูปหมีเป็นอะไร
ชอบครับน่ารักดีผมชอบกิน gummy bear อยู่แล้วไง <laughs>
ก็เลยออกมาเป็นตัวตนของเราเนาะวงอันนี้
ใช่ครับ
ปลื้มไหมจริงๆแล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีวงเป็นของตัวเองเลย
เออ
โอ้ปลื้มครับผมไม่คิดว่าแบบเราจะได้มายืนอยู่จุดนี้จริงๆเพราะว่าแบบจากเด็กธรรมดาเนาะมีคนให้โอกาสมีทุกคนเปิดใจยอมรับในตัวเราแล้วก็แบบรักเราอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆขอบคุณที่แบบทุกคนให้ทำให้ผมมีทุกวันนี้มากๆเลย
ทำให้การทำงานของเรานี้รู้สึกกดดันมากขึ้นไหมแบบคืออาจจะแบบว่าเออรักเราเยอะขึ้นอะไร
กดดันตัวเองนิดนึงบางครั้งเพราะเรารู้สึกว่าพอยิ่งมีคนรักเราเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอยากเป็นตัวเองที่เก่งขึ้นเพื่อให้ทุกคนแบบไม่เขาไม่เสียใจที่เขารักเราอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย
อย่างนอก อย่างใน fan meet นอกจาก part ร้องเพลงมันจะมีอะไรอีกบ้างคะที่แบบ
อุ้ยมันก็ ร้องเพลงอย่างเดียวก็ไม่ใช่แฟน
เป็นนี้สิ
meet สิใช่
ใช่มันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเมื่อกี้เราบอกว่าเตรียม
ก็จะ ก็มีหมดเลยครับผมมีเกมมีเต้นมีอะไรอย่างนี้ครับผม
งั้นพี่ถามดีกว่า guest จะมีกี่คน
เออ
ไม่ได้ถามว่าใครถามว่ามีกี่คน
อุ้ย <laughs> พูดได้ไหมครับ <laughs> ก็มี guest ครับผมมี guest ก็
เออ
มีบอกไม่บอกแล้วกันแต่ว่า guest ก็
เออ
เชื่อว่าทุกคนก็อาจเป็นคนที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วครับผม
เป็น คนที่ทุกคนอยากเห็น
โอ้ยโอ้ย
กับเราใช่ไหม
เดี๋ยวผมโดน
อ่า
<laughs> ครับ
แต่ว่าวันที่ออกข่าวออกมาก็คือขึ้นเทรนด์เลยว่าโนอึลจะมี fan meet เป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ขึ้นทวิ่ต
ใช ดีใจมากเลยครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกสำนักเลยเพราะว่าวันนั้นแบบเห็นช่วยกันแชร์ช่วยกันแบบช่วยผมโปรโมทด้วยผมก็ดีใจมากๆขอบคุณที่แบบเอ็นดูเด็กคนนี้นะครับผม
เราถ่ายทวิตดูเลยไหมคะว่าเออ feedback มันเป็นยังไงพอแบบ
ให้ดูครับผมทุกคนก็ให้การตอบรับที่ดีมากๆแล้วก็แบบว่ารออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องอย่างเรื่องที่ผมบอกว่าเรื่องแบบบองที่ผมปล่อยออกไปตอนนี้ก็โซเอาเลยก็แบบดีใจมากๆที่แบบทุกคนให้การตอบรับที่ดีมาก
ตื่นเต้นไหมคะใกล้ขายบัตรแล้ว31
ๆโอ้ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากใช่
เออถ้าสมมติว่าเปิดขายบัตรปุ๊บรอบแรกหมดนี่จะเปิดรอบสองเลยไหม
อ่านมา
อุ๊ยอันนี้ก็ เดี๋ยวดูรอบแรกก่อนละกันครับผม
กระแสตอบรับจากแฟนคลับต่างประเทศเป็นไงบ้างฮะมีใครเตรียมตัวจะบินกันมาเพื่อให้กำลังใจเราไหม
ก็เห็นมีบ้างนะครับเพราะว่าผมถ่ายทวิตเตอร์ดูก็
เห็นบางคนก็เออลงตั๋วเครื่องบินแล้วแบบว่าเออจองไว้จอง่ไว้ที่จะมาดู
ใช ก็มีคนที่แบบตั้งใจที่จะบินมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับ
อย่างนี้โชว์ของเรานี่จะต้องเตรียมไปให้ดูอินเตอร์หน่อยไหมฮะ
ก็จะมีทั้งไทยมีทั้งอินเตอร์มีหลายๆอย่างครับผมให้คละๆกันไปครับผม
แต่
เรื่องชุดก็คือ
จัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มแน่นอน
ก็
อ่า
ทีมงานก็จะเป็นทีมแบบ ในงานเต้นรำของเจ้าชายครับผม
อ่า
อืม
ก็จะเต็มแน่นอนครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
จริงๆเราก็เป็นคนที่แบบแฟชั่น iconic อยู่แล้วเนาะ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ
อ๋อ พอไม่มี fan meet ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องชุดมันต้องขนาดไหน
ก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นดั้งเดิมเราเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบก็เป็นมีก็อยากจะแต่งชุดอะไรที่แบบว่าแฟชั่นจัดๆที่แบบว่าเราไม่บางทีเราอาจจะไม่สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะลองใส่ดูครับผม
ก็ต้องไปรอดูกันในนั้นนะฝากหน่อยค่ะให้โนอึลฝากหน่อย
อ่าฝากกดบัตรเลยค่ะฝากช่วยกันกดบัตรเลยค่ะ
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับผมใกล้จะเปิดกดบัตรแล้วนะครับผมสำหรับแฟนมีตติ้งโนอึล
กดบัตรนะ
The First Fan Meeting ก็อยากให้ทุกคนมาหาโนอึลกันเยอะๆนะครับ
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะ
ผมมาใช่ก็ทุกคนเป็นของขวัญที่ดีของผมอย่างที่ผมบอกมาเสมอมาก็ถึงเวลาวันเกิดผมผมก็อยากจะคืนความสุขให้กับทุกคนนะครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ โนอึลถอยหลังนิดนึง
ขอบคุณพี่ๆมากเลย